ได้ไหม เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครตบมือขอให้รวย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  โอ้ยฝั่งนี้ไม่มีแผ่วเลยเนาะ เสียงแบบสุดยอดมาก ไม่แผ่วไม่แผ่วเสียงมา เดี๋ยวลองฝั่งนี้บ้าง เสียงมา เสียงมา เสียงมา
ข้างหลังนะครับข้างหลังข้างหลังข้างหลังรออยู่ข้างหลังรออยู่
เสียงมา เสียงมา
บนศาลาข้างบนศาลาด้วยบนศาลา
จะดีเหรอ โยนใจให้หมากิน โยนทิมให้หมา กินได้จ้า น้องมันเป็นคนบ่ดี กับเขาซะ แต่เขาสิลงสิฟ้า ปล่อยน้องไปแต่ฟ้าไป แล้วสิไปสิโต กันใหม่รอบแล้วกัน โยนทิม สิโต สิโต กระตา ขอบคุณนะคะพวงมาลัยเอ้ยดอกไม้ช่อนี้แล้วก็เงินรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เราเป็นคนถัดไป ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ อุ้ยมองตาเยิ้มจังเลยอ่ะ จริงๆนะแก้วลุง ลุงดูสิแกดูสิว่าตาพี่เขาเยิ้มป่ะ
อันนี้ตาหวานครับตาหวาน
นี่มองเราขนาดนี้จีบเราใช่ป่ะ มันหวานมากเลยอ่ะ ขอเพลงโชคโชน
โอ้
พอดีหนูยังไม่ค่อยโชคโชนเท่าไหร่อะค่ะ
เร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอนนะชอบโชว์นะครับ
โอ้ย
มีหมูกระทะมาด้วยนะชุดนี้
เฮ้ยพวกเรา คืนนี้อิ่มแล้วเฮ้ย หมูกระทะ
ยังขาดอยู่นะฮะ
เนี่ย
ยังขาดเตาครับเตา
พี่แล้วพี่ไม่เอาเตาไปด้วยแล้วหนูจะกินยังไงอะเนี่ย เดี๋ยวตัวเองไปยืนหน้าร้านเหรอ นี่ถ้าถุงเนี้ยหนูขออนุญาตยกให้นักดนตรีได้ไหม ฮะ เนี่ยเนี่ยไม่ถุงเนี้ยชุดเนี้ยหนูขออนุญาตยกให้นักดนตรีกินได้ไหม ไอ้พวกเนี้ยมันไม่เคยได้กินหมูกระทะปกติกินแต่หมา
หมาล่าครับหมาล่าชอบกินหมาล่า
ฮะ
หมาล่า
มาล่ามาล่า ขอบคุณเจ้าโคราชบ้านเองนี่โอ้ยโคราชบ้านเองมันแบบนี้มันใจไหนนี่
ปกติมันยังไงครับคุณเป็นคนโคราช
โคราชน่ารักนี่มันใจใจนี่ของแท้ของแท้
ฮะ นี่เลย
เอกลักษณ์ชัดเจนหน้าใหญ่
ยังไงครับ
ใจดี โน
ให้ผมดูที่หน้านี่คืออะไรครับ
โหนกแก้มค่ะโหนกแก้ม
โหนกแก้ม
นี่เห็นไหม ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะเอาใส่แหวนเหรอ ขอบคุณนะคะ แม่ห้างเหรอคะพอดีมันพอดีมันไม่ใช่สไตล์พอดีหนูยังสาวอ้อๆนะคะ
เราขอเพลงเพลงไม่ห้าง
ฮะ ถ้าหนูร้องอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะไปไปเหมือนน้องลำไยที่เขาร้องเพลงดังเอเอทั้งอะไรนะทั้งแม่ห้างทั้งอะไรไอ้เนี่ย
เหมือนแล้วเหมือนแล้วเหมือนแล้วเสียงเหมือนแล้ว
เออใช่ แล้วก็เพลงนั่นอีกมันร้องมันก็มันจุกลาบ้ามันอะไรอะไรโอ้ โอ้ อีแม่เอ้ย ฉันก็นั่งดูน้องฉันก็ชอบน้องเหมือนกันเนาะ ลำไยหรือจะสู้ลำยอง น้องน่ารักเนาะ จ๋า หูพี่ก็เรียกนักเลงมากเลยอะ ว่าไงจ๊ะไอ้เอ้ย มาจากไหนเจ้าศูนย์นี่ยังไงห่อย หัวใจหลังดวงจันทร์ ไม่ได้ร้องนานมากร้องไงแล้ววันนี้ หนูตะโกนว่าอะไรอ่ะ เออรบกวนจดใส่แบงค์ร้อยเก่าๆนะคะพี่คะ ร้องได้ไหมอ่ะตัวเอ อ่ะ
เล่าจ๋าบอกว่าเล่าจ๋า
เฮ้ยเล่าจ๋า
ครับ
เขาปล่อยเพลงนี้แล้วเหรอ
ปล่อยแล้วครับปล่อยแล้ว
เพลงฉันนะนะ เขาปล่อยแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมกูไม่รู้ จริงเหรอ ไม่เพลงนี้เพลงนี้หนูไปร้องเออเขาเรียกว่าอะไรหนูไปร้อง cover ไว้นานแล้วนานมากแล้ว เขาปล่อยแล้วนี่ ลงลงในไหนคะใน Spotify ใน YouTube หรือว่าใน YouTube คะ
ใน YouTube ครับ
YouTube ด้วยเหรอ สบายห่อแล้วมึง เราจะนั่งลงให้มายิ้มหน่อยสิ เฮ้ย เจ้าตัวยังไม่รู้เลยเนี่ยเจ้าของเพลงเขาปล่อยอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นักดนตรีหนูก็น่าจะยังไม่ได้ฟังเหมือนกันแหละ ใช่ไหมใช่ไหมยังไม่ได้ฟังเหมือนกันโอ้โห ได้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  ขอมาเต็มเลยจะจัดให้โอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้ก่อนคิดถึงเพลงนี้มากๆเลยตั้งแต่เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน ปีพศสองพัน